สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบวี่จะมาแนะนำหลักสูตร MBA ของมอราชภัฏชัยภูมิแบบสั้นๆภายใน3นาที รู้กันไหม MBA หลักสูตรการจัดการธุรกิจและนวัตกรรมเนี่ยคืออะไร ชื่อเต็มของมันก็คือ Master of Business Administration in Business and Innovation Management หรือชื่อเต็มๆของมันก็คือหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจและนวัตกรรม ทีนี้เราสงสัยกันไหมว่าเราเรียนกันยังไง และเราเรียนได้อะไร ที่นี่นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจและการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แต่ว่าที่เนี่ยเราจะไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเรามี10นวัตกรรมที่ทันสมัย อยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ข้อแรกนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการ profit model ก็คือการสร้างโมเดลธุรกิจรูปแบบใหม่ๆ ข้อ 2 คือ network volume ก็คือเราจะสร้าง connection ทำยังไงให้มันมีมูลค่า ข้อ 3 นะคะ structure ก็คือเราจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างขององค์กรอยู่เสมอ ส่วนข้อ 4 process ก็คือเราจะมีการพัฒนาระบบกระบวนการการผลิตยังไง และบริการแบบไหนที่มันตรงและทันสมัยที่สุด ส่วนข้อ 5 นะคะคือ product performance ก็คือเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาอยู่เสมอ ส่วนข้อ 6 นะคะคือ product system ก็คือเราจะพัฒนาระบบให้กับผลิตภัณฑ์และการบริการ ข้อ 7 นะคะ service ก็คือเราจะมีการเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไง ให้มันบริการที่มันตรงใจและตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด ข้อ 8 นะคะ เรามี channel ก็คือการสร้างช่องทางให้ธุรกิจเรามีหลากหลายมากขึ้น และทันสมัยอยู่เสมอ ส่วนข้อ 9 คือแบรนด์ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างตราสินค้า และเราจะทำยังไงให้มันคงภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ได้อยู่ตลอดเวลา ส่วนข้อ 10 นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ customer experience เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างประสบการณ์รูปแบบใหม่ๆ ในการติดต่อลูกค้านั่นเอง และนี่ก็คือ 10 นวัตกรรมของหลักสูตร MBA ที่นี่ของเรา หากน้องๆ คนไหนสนใจ หรือต้องการเรียนรู้เทคนิคของการประกอบการธุรกิจ สามารถมาเรียนกับเราได้ที่นี่ ไว้มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะโบวี่รออยู่นะ